3 ระยะของการชัตดาวน์ของร่างกาย เวลาที่เราอยู่ในระยะสุดท้ายแล้วอ่ะมันจะเกิด3ระยะดังนี้นะครับถ้าเกิดเรารู้และเข้าใจเนาะเราก็จะใช้ส่วนนี้ไปช่วยในการตัดสินใจได้ไปบอกคนในครอบครัวได้นะครับว่าเวลาที่จะดูแลเราเนาะระยะสุดท้ายเราเป็นแบบนี้ให้ดูแลเรายังไงบ้างนะครับบอก3ระยะก่อนเลยไม่กล่าว ไม่กิน ไม่กลืนระยะแรกเนาะไม่กล่าวระยะเนี้ยสมองที่ควบคุมเรื่องของการรับรู้เนาะการนึกคิดต่างๆเนี่ยจะทำงานน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้จะเหมือนซึมลงพูดน้อยลงตอบโต้น้อยลงคิดช้าลงบางทีจำอะไรไม่ค่อยได้นะครับถามว่าพอเวลาเราเจอแบบนี้ทำยังไงเนาะหลักๆแล้วเนี่ยเราแค่จัดสภาวะแวดล้อมเนาะให้เขาได้พักให้เหมาะสมไม่ได้จำเป็นต้องมีคนมารบกวนเขาเยอะไม่ได้ต้องไปสะกิดปลุกบางคนกลัวว่าเดี๋ยวหลับแล้วจะหลับไปเลยคอยไปปลุกแต่ธรรมชาติเราต้องรู้ก่อนว่าสมองส่วนนี้เขาจะทำงานลดลงเนาะไม่กล่าวก็คือว่าเขาจะพูดน้อยลงรับรู้สิ่งต่างๆน้อยลงนะครับระยะที่2ซึ่งระยะนี้เป็นระยะที่สำคัญเรียกว่าเป็นระยะวัดใจนะครับระยะนี้คือระยะไม่กินสมองส่วนไฮโปทาลามัสของเขาเนี่ยเนาะเป็นสมองส่วนที่ควบคุมเกี่ยวกับความหิวความอิ่มจะเริ่มไม่ทำงานเขาจะเริ่มปฏิเสธอาหารเขาเริ่มไม่ค่อยอยากกินอาหารสมมติว่าถ้าเกิดเป็นผู้ป่วยที่แบบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนาะบางทีเขาจะแสดงออกมาในเชิงที่เขาจะกัดฟันเม้มปากไว้ตอนนี้พอเป็นระยะสุดท้ายเนี่ยระบบร่างกายเขาจะค่อยๆชัตดาวน์ไปค่อยๆปิดไปทีละระบบทางเดินอาหารเขาต้องการจะพักแล้วแต่บางคนเนี่ยเวลาไปฝืนป้อนก็จะมีเรื่องของการสำลักเวลาสำลักถ้าเกิดเหมือนลงไปในทางเดินหายใจลงปอดเนี่ยก็จะมีปอดอักเสบตามมาเพราะฉะนั้นไม่ควรนะครับแล้วก็บางคนฝืนป้อนไม่ได้ใส่สายแล้วก็ป้อนอาหารพอทางเดินอาหารเขาจะพักเนี่ยการย่อยเขาทำได้ไม่ดีหรอกอาหารต่างๆเหล่านี้ก็ไปค้างอยู่ในทางเดินอาหารย่อยไม่ได้สร้างความแน่นความอึดอัดให้กับผู้ป่วยอีกทีนี้พอเวลาผ่านไปมากขึ้นเนี่ยเขาก็จะปฏิเสธแม้กระทั่งการกินน้ำระบบไตเนี่ยที่เป็นระบบควบคุมน้ำในร่างกายเนี่ยก็เริ่มจะไม่ทำงานแล้วพอเวลาคนไข้ไม่กินน้ำเนี่ยญาติก็จะแบบต้องไปโรงพยาบาลต้องให้น้ำเกลือพอเวลาไตจะชัตดาวน์แล้วจะปิดเนี่ยเขาก็ขับน้ำออกไม่ได้ก็มีน้ำเกินน้ำท่วมปอดอะไรมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงสุดท้ายเนาะเราต้องเข้าใจตรงนี้นะครับว่าเอ้ยเขาไม่ต้องการรับน้ำไม่ต้องการรับอาหารแล้วระบบทางเดินอาหารเขาจะชัตดาวน์จะปิดไม่ต้องฝืนไม่ต้องใส่สายเพราะว่ามันยิ่งเพิ่มความทุกข์ทรมานเนาะให้กับคนไข้นะครับสิ่งหนึ่งที่เราทำได้เนาะให้เอาวัสลีนเนี่ยไปทาปากไม่ให้ปากแห้งหรืออย่างเวลาที่เขานอนหลับเนาะถ้าเขาหลับตาไม่สนิทเอาน้ำตาเทียมไปหยอดดูแลเขาแบบนี้พอแล้วนะครับต่อมาระยะสุดท้ายเนาะระยะที่3คือระยะที่เรียกว่าไม่กลืนคือตัวก้านสมองที่ควบคุมระบบประสาทอัตโนมัติก็จะเริ่มไม่ทำงานน้ำลายเนี่ยมันก็จะค้างอยู่ในปากเสมหะต่างๆก็จะไม่ได้รับการกลืนเพราะฉะนั้นเสมหะก็จะเยอะในระยะนี้เนาะบางทีเนี่ยถ้าดูแลแบบมาตรฐานทำยังไงดูเสมหะออกมาใส่สายเข้าไปซึ่งการทำแบบนี้ก็สร้างความทุกข์ทรมานให้คนไข้ระยะสุดท้ายเช่นกันนะครับแบบนี้ถามว่าทำยังไง ถ้าคนไข้รู้สึกหายใจไม่ค่อยสะดวกคนไข้จะหายใจแบบอ้าปากเราแค่จัดท่าทางให้เสียงคลืดคลาดมันน้อยลงโดยมากก็จะเป็นการนอนตะแคงแหละและถ้าจะดูดเนี่ยก็ดูดน้ำลายเฉพาะในปากก็พอไม่ต้องใส่สายเข้าไปลึกนะครับเพราะว่ามันสร้างความทรมานให้คนไข้ยาในระยะนี้ไม่ได้จำเป็นแล้วสมมติว่าโหมียาเบาหวานยาความดันยาอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้จำเป็นจะต้องให้ทานแล้วจริงๆเนี่ยในระยะนี้ยาที่ใช้เนี่ยหมอมองว่าเป็นยากลุ่มที่ใช้เพื่อบรรเทาอาการปวดก็พอเช่นอาจจะเป็นแผ่นแปะบรรเทาอาการปวดหรือว่าเป็นยาน้ำเพื่อบรรเทาอาการปวดพอแล้วนะครับยาอื่นๆเนี่ยไม่ได้มีความจำเป็นและเพราะว่าคนไข้ไม่กลืนแล้วอ่ะกลืนลำบากแล้วนะครับพอเวลาที่ระบบหายใจเขาเริ่มไม่ค่อยทำงานเนาะเขาก็จะบางทีมีการหยุดหายใจเป็นช่วงๆแล้วก็มันก็จะค่อยๆปิดลงทีละระบบแหละนะครับพอหัวใจเริ่มทำงานลดลงความดันเลือดตกก็จะมีเรื่องของมือเท้าเย็นมือเท้าจะคล้ำเลยเพราะว่าขาดเลือดไปเลี้ยงบางทีเนี่ยถ้าไปโรงพยาบาลก็โดนให้น้ำเกลือซึ่งมันไม่จำเป็นพอเวลาให้ไปเนี่ยหัวใจก็ทำงานหนักมากขึ้นนะครับสุดท้ายเนี่ยหัวใจเขาหยุดเต้นก็จะถือว่าเสียชีวิตโดยสมบูรณ์นะครับนั่นเนี่ยก็คือจะเป็น3ระยะเนาะที่มันจะเกิดขึ้นในการที่ร่างกายเราเนี่ยจะบอกลาถ้าเราเข้าใจอ่ะ3ระยะเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องไปพยายามยื้อชีวิตผู้ป่วยอ่ะหรือว่าทำอะไรเนี่ยใส่สายต่างๆให้เขาทรมานมากขึ้นเนาะกระบวนการ3ระยะเนี่ยบางทีกินเวลาเป็น 2-3 อาทิตย์หรือเป็นเดือนแต่บางทีจะมีผู้ป่วยบางกลุ่มนะในช่วงไม่กินเนี่ยพอระยะท้ายๆของไม่กินก่อนจะเข้าระยะสุดท้ายคือไม่กลืนเนี่ยมีผู้ป่วยบางคนดีขึ้นนะฟื้นตื่นมาทานอาหารได้ช่วงนี้เขาเรียกว่า last energy เป็นเหมือนพลังงานเฮือกสุดท้ายอ่ะจะเป็นอยู่ประมาณแค่สัก2วัน3วันแล้วก็จะ drop ไปเป็นระยะ3แล้วนะครับเขาพบว่า last energy เนี่ยมันมีเพื่อให้คนไข้เหมือนมาพูดอะไรบางอย่างเหมือนมาบอกลาแหละนะครับสุดท้ายก็ฝากไว้เหมือนเดิมอย่าฝากชีวิตไว้กับหมอนะครับ